สวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับก็อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
バトルするポケモンを選んでね。
กับเกม Pokken Tournament นะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Shadow Mewtwo ครับ มาเจอกับ โนไมเช่นเคยครับ
サポートセットを決めるのってオッケー。
มาเซตที่ผมจะใช้นะครับก็คือเอฟี่แล้วก็แบ็กกี้ครับ
よろしくね。
มาดูครับว่าโนไมเล่นตัวอะไรครับ โนไมเล่นลูคาริโอครับ โอ้โห นี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เราได้เจอกับลูคาริโอนะครับ ก็จะเล่น Shadow Mewtwo นะครับ เคยเจอกันไปก่อนหรือเปล่า น่าจะไม่เคยนะ ใช่ไหม อ่ะ ผมรู้สึกว่า เนี่ย ผมคงต้องเล่นแบบ safe ๆหน่อย เนื่องจากว่าลูคาริโอของโนไม้นี่คือแบบสายบู๊โดยแท้จริง <laughs> คือแบบเขาเล่นสายแบบบู๊แบบ safe ๆอ่ะ
バトル前ってワクワクするよね。相手は
มาดูกันเลยครับสำหรับแมตช์นี้นะฮะ ยิงกระแสไฟฟ้าไปก่อนครับ
ランクの高い相手だね。
แล้วก็ Miracle Eye ครับ โอ้โหไม่ทันเข้าครับโดน Aura Sphere ซะก่อน
いつも以上に頑張っていこ
Aura Sphere มาครับกันได้ดาบสองธาตุไม่ได้ครับ อีกทีหนึ่งกันได้ครับ โอ้โดนแทงล่างแล้วตามด้วยโบลัสงัดขึ้นครับ เคาน์เตอร์
う。かなりリードされちゃったけど、
เคาน์เตอร์ชนกันครับแต่ว่าเคาน์เตอร์เขาออกก่อน Earthquake ไม่สำเร็จครับโดนเคาน์เตอร์ดักเอาไว้ พี่แกพุ่งเข้ามาเลยครับโอ้โห
そういう時もあるって。
เลือดลูคาริโอของโนไม้ครับ ไม่ลดเลย perfect ซะด้วย
手強い相手だね。
คือตะกี้คิดว่าเขาน่าจะจับนั่นน่ะวิ่งมาขนาดนี้
次はサポートを変えるのもありだよ。
เพราะว่าผมเลือดน้อยด้วย มาต่อที่รอบที่2ครับ
バトルは楽しむことが大事だよ。
ปาไปครับแล้วก็ Thunder เข้าไปครับ เขากันได้ปาไปอีกทีนึงครับ ยังไง ยังไง เคาน์เตอร์เข้าไป จังหวะนี้ครับ ไปครับ Mega Shadow Mewtwo X ครับ
いきなりバー相手のサポートをよ。
เขาใช้เลชิรามครับ ยิง Blue Flare ครับ กันได้อยู่แล้วครับ แล้วก็ยิง Wave เข้าไปครับ Miracle Eye Earthquake เข้าไป Uppercut ขึ้น โดน Wave แล้วก็ Miracle Eye อีกทีแล้วก็ Flamethrower เข้าไปเต็มๆครับ
油断はしないでね。
ลงมาลงมาตีปกติครับ โดนเข้าไปเต็มๆยังไง
するにはまだ遠いな。
Earthquake โอ้โห โดน Extreme Speed ครับ ดักข้างบนเลยครับ ฟอสปามาครับกันได้ เจาะยางเข้ามา จับครับ จับไม่ได้ครับ โดนเจาะยางข้างล่างแล้วตามด้วยโบลัสเขาไปเมกาลูคาริโอครับ ใช้แบ็กกี้ออกมาครับ ใช้สนาวเขาใช้เท่าไม่ตายครับตะกี้ โดนบอลแล้วเข้ามากาดแดงครับ หาโอกาสที่จะเข้าไม่ได้นะครับสำหรับลูคาริโอของโนไม้ นี่มัน เหมือนเขาจับทาง Shadow Mewtwo ผมได้เยอะมาก เพราะว่าเขาเจอ Shadow Mewtwo มาเยอะนะครับ แล้วเราก็แบบว่าไม่ได้แบบเล่นเก่งอะไรขนาดนั้นเลย <laughs> อ่ะ โอเคครับ งั้นเรามาดูกันที่รอบที่2กันเลยครับ บอกเลยว่านี่ เล่นยากมาก เจอคนที่เล่น safe ขนาดนี้นะฮะไม่เหมือนตัวอื่นนะที่ผมเคยเล่น Shadow Mewtwo กับโนไม้เนี่ยคือที่ผมเล่นมาเนี่ย Shadow Mewtwo ผมยังไม่เคยแพ้ตัวไหนเลย โนไม้จะใช้ลูคาริโอ ล้มสถิตินี้หรือเปล่า ก็มีความเป็นไปได้ครับว่าลูคาริโอของโนไม้นั้นจะล้มสถิติ
バトル前ってワクワクするよね。
ทั้งหมดนะครับที่เคยลงมา
相手はどんな
มาเลยครับรอบที่2ครับ
今度の相手はどんな戦い方をするのかな。
ยิงครับแล้วก็มีข้ออายดักเอาไว้ครับนี่จังหวะนี้ครับ หยุดก่อนตีปกติเข้าไป
まだ半分か。
ยังไง Thunder เข้าไปเสร็จครับตีครับแล้วก็ Psy Wave Slash ครับ รอพุ่งเข้าไปครับ จับทีหนึ่งครับตาม step นี่นะ
たまったよ。
กระโดดครับ reflect กันได้ครับนี่ Earthquake ลงไป uppercut ขึ้น Miracle Eye Flamethrower ไม่ทันครับ
サポートゲージが溜まったよ。
อะไรเคาน์เตอร์ครับExtreme Speed ไม่สำเร็จครับ recover ครับเขาใช้เคสเซียครับเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มเกจครับเราไปครับ Mega Shadow Mewtwo X ครับอ๋อแล้วเฟียอะไรนี่
ファースト中の今が
wave เข้าไป
最大の
Miracle โอ้โหหายไปแล้วนี่เตะลงครับแล้วตามด้วย Dark Nova ครับ
かっこよく決められたね。
1-0แล้วครับมีโอกาสอยู่ที่จะพลิกเกมครับ
いい感じで勝てたね。
แล้วก็ใช้แบ็กกี้นะครับ
次も同じ。
มาต่อที่รอบที่2ครับ
自分のポケモンを信じて頑張ってみて。
ยิงไฟฟ้าไหมครับ Miracle Eye ตีปกติเข้าไป โอ้โหโดนดักด้วยเคาน์เตอร์ครับตอนท้าย
油断しちゃダメ。接近戦になるよ。
เคาน์เตอร์มาครับกันได้ Earthquake เข้าไปโอ้โหเขารู้จังหวะที่จะสะท้อน Earthquake เขาเนี่ย
やるね。
เขาเตะส่วนด้วย Extreme Speed ครับนี่สนาเข้าไปครับของแบ็กกี้ อุ้ยโดนแน่ๆครับบูแฟร์พุ่งเข้าไปเลยตะกี้
透明バーストするにはまだ遠いな。
อ๋อแล้วเฟียมาเหรอกันได้ครับ โบลัส โบลัสนี่น่ากลัวมากนี่นะ Psy Wave Vortex ครับเลือดเหลือหนึ่งเสี่ยงมากครับตอนนี้โอ้โห ไม่ทันได้ Psy Wave เลยครับ ลูกนี้น่าจะ อยู่ห่างๆหน่อย
次で勝負が決まるよ。
โอ้เสียดายมาก มาต่อที่รอบที่3ครับ เกมนี้จะแพ้ไม่ได้ครับ
さあ、
เพราะถ้าเกิดแพ้นี่คือจบเลยนี่นะ
頑張っていこう。
Miracle Eye ครับ จังหวะนี้เลยนี่นะจับทีนึง มา Thunder เข้าไปครับโอ้เขากันได้ครับ โอ้โหโดนเจาะล่างอีกแล้วเคาน์เตอร์ครับเขากันได้เหมือนกัน โดนเจาะล่างแล้วตามด้วยโบลัสครับ แปลงครับ Mega Shadow Mewtwo X ครับยังไงโอ้โหเขาก็แปลงครับ Mega ลูคาริโอ
試合はまだ始まったばかり。
นี่ Earthquake ครับทนกับ Extreme Speed ครับโอ้โหโดน Extreme Speed จนได้ครับ เขาหนีครับเขารอให้ Mega Shadow Mewtwo X หมดก่อนครับร่าง Mega ผมหมดก่อนครับเขายิง
かなりリードされちゃったけど。
Aura Sphere มาครับหลบได้ไม่โดนครับ Aura Blast มาเข้ากันได้ครับ แล้วก็ Psywave Protect เข้าไปเต็มๆยังไง เอฟี่ครับเพิ่มเลือดครับ Earthquake เข้าไปครับ ไปครับ Mega Shadow Mewtwo X อีกรอบหนึ่งจับครับจับไม่ได้ครับ โดนต่อครับงัดขึ้นแล้วตามด้วย Force Palm ครับ โอ้สู้ยากมากครับยังไงดี ยังไงดี ทิ่มลงไป ตีปกติครับ เคาน์เตอร์โอ้โหนึกว่าจะเคาน์เตอร์ครับไม่ใช่ครับเขาตีเลยครับ Psywave Protect ครับ เหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง ทำยังไงดี Thunder ครับโอ้โหโดน Aura Sphere ครับปลายขา เรียบร้อยครับสำหรับเกมนี้ครับ สถิติที่ทำมาครับแตกแล้วครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยโนไม้เนี่ยไม่เอาลูคาริโอมาสู้กับ Shadow Mewtwo ผมเลยนะฮะลูคาริโอของโนไม้ครับก็เป็นฝ่ายชนะครับโอ้โหจบไวมากครับเนื่องจากว่า
うまくアド バイスできなくてごめんね。
Shadow Mewtwo นั้นเลือดน้อยสุดๆโอเคครับงั้นเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
私も頑張らなくちゃ。